กระเป๋า
เล็กแตก
นั่นไอ้ไรเฟิลซุ่มยิงเนี่ยซุ่มยิงเนี่ย
ไหนพี่พี่เก้ไปดิ
ไรเฟิลแม่งฟันกู
โอเคไม่มีใคร
เอาไอ้เหี้ยไรเฟิลซุ่มยิง
เอาห้องกลางห้องกลาง
อยู่ไหน
ไปเลยไปเลย
ใต้ตีนตัวหนึ่งใต้ตีนีสี่โดนยิง
ม
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไอ
กดค้างอะไรกดค้าง เอ้า บีไม่เข้า บีเข้าได้เปล่า
เอาเข้าเลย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  เข้าบีดีกว่า
โอเค เอาไป
เดี๋ยวดักเองเดี๋ยวดักเอง
วาง วางปิดนะ เอ้าวางไม่ได้
เอา
Bomb has been planted.
ได้แล้วได้ละ ผมเจ็บนะ
เหมือนกันสร้างเหมือนกัน มาละ
สวยครับ
เอ้ยในห้องในห้องในห้อง
ทำไมมีข้างหลังอ่ะ
ห้องในห้อง
นั่งไปนั่งไป จุ๊บจุ๊บ ที่วางเฮ้ยที่วางหนึ่ง เอ้ยเอ้ย
อุ้ยเหี้ยฟันโอ้ ไอ้เหี้ย
เจอเยะคกไปไงสัตว์
เฮียเหลือสาม
จะฟันเมื่อกี้
เอ้ยเอาแอคแล้วแอคแล้ว
แอคแอคแอคเยอะ
Bomb defused.
ไม่น่าไปเลยน่าจะยิงเชิงไว้
ไอ้ไอ้ยิกกี้เอามีดไปฟันเอาไอ้เหี้ย
Mission failed.
เอ อ
ไรเฟิลซูมยิงเตรียมยิงนะ
Okay, let's go.
กดลั่นไกลพี่กดลั่นไกล จัดไปพี่
Headshot.
สวยสวย
เอากลางเอากลางเอา
Chain headshot.
วางเลยครับมีเบามีเบาอุ้ยยังไม่ฟังวะในห้องล็อกตัว
วางแล้ววางแล้ว
วางเลยพี่มันอยู่ห้องลอยอะ
Bomb has been planted.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเริ่มยิงไม่ได้แล้วผมเริ่มยิงไม่ได้แล้ว
เหี้ยไม่ตาย หน้าห้องลอยอะบันไดอะ
Chain headshot. Mission success. Okay, let's go.
ตุรกี
สามี
โอ้ยหลังมาบันได
วิ่งไปบ้านเราวิ่งไปบ้านเรา
บันเอ๊ะสะพานสะพานสองตัว
อุ้ยบ้านสองบ้านสองเลยพี่
ไม่ทัน
สะพานสองตัว
เฮ้ยเจ็บ
สะพานพี่สะพานเจอหน้าโบ
Headshot.
อีกตัวหนึ่งนะอยู่บ้านมัน
อยู่กลางอยู่กลางกำลังไปเอ อยู่กลางอยู่กลาง กลางกลาง
เฮ้ยเอา
โอ้ไอ้เหี้ย
เชื่อมตัว เชื่อมบีเชื่อมบี
งอกแล้ว
ยิงไม่ได้หรือว่าเป็นที่เหรอ
หลังวะ หลังมาตัว กำลังขึ้น มาแล้วมาแล้วแอบแอบแอบ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
บนวะ
แย่แล้วพี่
เหี้ยเริ่มรำคาญเสียงไอ้เหี้ยนี่ละ เสียงดังเกิน
ไอ้ตัวเนี้ย ห้อง อยู่ข้างหลังกูเนี่ยอยู่เชื่อม
ไปทอดไข่ดาวกินดีกว่า7 ใบ นะทอดไข่ดาวสัก7 ใบ หลังมาตัวนึงพี่ เฮ้ยซ้ายซ้าย เชี่ยมันไม่รู้ มันหลอนอยู่
Chain headshot. Triple kill.
เยอะจัด
หลังตัวนึงหลังตัวนึงพี่
อื้อหือ
<laughs> เดี๋ยวเล่นซ่อนหาไอ้สัตว์
Mission fail.
ไม่พี่ไม่โดนคลิป
All right, let's move out.
ตอนนี้ไม่ได้บอมเลย เล่นอาร์คตลอดเลยแบบวันเนี้ย ไม่ใช่วันนี้ช่วงที่เล่นนี่แหละ
ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ
เฮ้ย
โอ้เหลือสี่สัตว์
เป็นไรพี่
ไม่ตาย หลัง เอ้าไอ้เหี้ย
เข้าดีกว่าวะ
ใครอยู่ข้างพี่วะ
ที่วางอ่ะ
พี่ซากนะ สวยสวย
ทำไมมันเล็ก
อยู่กลางหนึ่งตัวกลางขึ้นมาหาพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
อีซี่วางเลย
ตกใจ หลังมา
Bomb has been planted.
เฮ้ย
สองตัวพี่หลัง
เอ้า อีกตัวหนึ่งอยู่บ้านสะพานข้ามมาสองเฮ้ย ห้องถ้ำมาห้องถ้ำมา
ห้องถ้
หน้าบวกนะ อ่านเลยอ่านเลย ใจเย็นบ้านมันมาสองตัว เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งหน้าบวก อย่าวัดอย่าวัดเปลี่ยนแม็กไป snap เช็ค snap เช็ค มันดันมาแล้ว
ใหญ่ที่เลยก็ได้แอบต่อยก็ได้แอบต่อย
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แอบก่อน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 
เจน อย่าวัดอย่าวัดดึงดึงดึงอีกวินึง
รอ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  ได้ละ ครับ
คิตตี้คิตตี้
Mission success.
กิตตี้กิตตี้กี่
Okay, let's go.
เออ เซิร์ฟนี้ปะวะ
เออสำเนียงแหละกิตตี้กิตตี้
เออจะมีคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่ตายไม่สัตว์
ตี้เอ้ยมันจะมีคนหนึ่งชื่ออะไรวะคิตตี้สวีเดน
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
กีเวสเบต
ยิงสองนัดไม่ตายตัวนี้
อยู่บนหัวกูตัวหนึ่งอ่ะ
อุ้ยบนหัวสอง
ใจเย็นวางเอได้ป่ะ
สวย
ยิงสองนัดไม่ตายไอ้เหี้ย
ช่วยหน้ายิงโดนหลังยิงแทน
Mission success.
เล่นสไลด์บุกดีกว่า
ไปเลยครับ เดินไปข้างหน้าครับ
โอ้ใครโดนระเบิดอ่ะ
ไอตัว
ตายตาย
ไอวางได้ปะ
เดี๋ยววางให้วางให้วางให้
โอ้ยสะพานสองไม่มีใครดันสะพานเลย
วางเลยวางเลยวางเลย
เพื่อนเรา
ดูข้างหน้าไปนะ
บ้านเรามานะบ้านเรามานะ
ได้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  มาละ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยา
สองตัวสองตัวสองตัว
มาใช่ปะ
ใช่ อุ้ยที่มันโดน สองตัว
อืม
กล่องแหกแล้วนะ
กูละ
Chain headshot.
เฮ้ยอีกตัวนึงข้าง หน้าข้างหน้า เออไม่ใช่ดีวะ
Triple kill. Win.
เที่ยวจัด
เดี๋ยวพี่